สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราสินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live นะคะ วันนี้กลับมาพบเจอกันกับต้นสัปดาห์ในเรื่องราวคดีอาชญากรรมดังๆที่ฝนนำมาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านให้ติดตามรับฟังกันเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝนจะนำทุกท่านไปเรียนรู้คดีของแม่มดมาเลค่ะซึ่งฉายานี้เนี่ยโด่งดังมากๆเพราะเธอนั้นได้สร้างเรื่องราวสะเทือนขวัญรวมไปถึงเรื่องราวของเธอก็กลายมาเป็นที่มาของหนังสยองขวัญเรื่องหนึ่งซึ่งหนังเรื่องนี้หลอนมากๆจนถึงขั้นว่าต้องแบนกันไปสิบเอ็ดปีและก่อนที่จะนำมาฉายก็ได้มีการตัดต่อใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้นำมาฉายได้นะคะเรื่องราวเรื่องนี้ค่ะต้องย้อนรอยคดี กลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนนะคะเป็นเรื่องของแม่มดแห่งมาเลเซียซึ่ง มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อแล้วก็มนต์ดำค่ะจนนำไปสู่ความตายไปสู่โศกนาฏกรรมที่ทำให้หลายคนนั้นต้องขนลุกจนเรื่องนี้อย่างที่บอกว่ามันกลายมาเป็นต้นตำรับภาพยนตร์สยองขวัญสุดโหดและก็ถูกแบนห้ามฉายไปหลายปีเลยทีเดียวย้อนรอยคดีนี้นะคะกลับไปก็ถือว่าเป็นคดีฆาตกรรมสุดโหดของมาเลเซียเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งนะคะที่มีชื่อว่าโมนาแฟนดีเขานั้นมีความเชื่อเรื่องมนต์ดำแล้วก็เธอนั้นได้ทำเรื่องราวที่น่าสยองขวัญค่ะเพราะว่าเรื่องนี้นั้นมันนำไปสู่การฆาตกรรมหั่นศพนะคะซึ่งรวมแล้วสิบแปดชิ้นส่วนด้วยกันถือว่าเป็นเรื่องราวที่สยดสยองแล้วก็ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ทั้งเรื่องสยองขวัญเรื่องปั่นประสาทแล้วก็ถูกห้ามใช้ในหลายปีจะโหดและหลอนแค่ไหนเดี๋ยววันนี้สิบนาทีคดีดังจะค่อยๆมาไล่เลียงเรื่องนี้ให้ฟังเรื่องราวของแม่หมอโมนาหรือที่จริงชื่อจริงของเธอนะคะก็มีชื่อว่ามัชชาอิสมาเอลนะคะอดีตมัชชานั้นเคยเป็นนักร้องค่ะที่เธอร้องเพลงเกี่ยวกับเพลงป๊อปนะคะอยู่ในประเทศมาเลเซีย เธอฝากผลงานไว้มากมายตลอดการทำงานเป็นนักร้องของเธอค่ะเธอมีความทะเยอทะยานแล้วก็ทำทุกวิถีทางนะคะเพื่อที่ให้ตัวเธอนั้นกลายมาเป็นผู้จดจำแล้วก็มีคนที่สนใจแล้วก็รักในตัวเธอต่อมาค่ะเธอก็ได้แต่งงานกับแฟนของเธอที่มีชื่อว่าเอฟเฟนดิอับดุลลามานแต่ทว่าความโด่งดังนั้นแน่นอนค่ะว่าวงการบันเทิงมันก็ต้องมีขึ้นแล้วก็ต้องมีลงนะคะความโด่งดังของเธอค่อยๆร่วงโรยไปตามกาลเวลา เธอจึงพยายามทำทุกทางให้กลับมาเป็นที่นิยมชื่นชอบอีกครั้งหนึ่ง โดยไม่ได้คำนึงผลของมัน โดยไม่ได้คำนึงวิธีการของมันนะคะ เธอจึงผันตัวเข้าสู่วงการไสยศาสตร์อย่างเต็มตัว แต่การที่เธอผันตัวมาอยู่จุดนี้นะคะ มันแปลกตรงที่ว่าตัวเธอนั้นกลับมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย และเธอก็ร่ำรวยมีเงินอู้ฟู่จากการที่เธอมาสนใจด้านไสยศาสตร์ เรียกได้ว่าเหล่าลูกศิษย์ของโมนานั้นส่วนใหญ่นะคะ ไม่ใช่คนกระจอกงอกง่อยนะ เป็นคนที่มีชนชั้นทางสังคม เป็นคนรวย มีอำนาจทางสังคม แต่บุคคลเหล่านี้เหมือนจะแบบยิ่งมีอำนาจเท่าไหร่ก็อยากจะกอบโกยโด่งดังหรือมีอำนาจมากขึ้นยิ่งไปอีก แต่อาศัยทางลัดนะคะ รวมไปถึงเรื่องนี้นะคะ มันดำเนินมาจนถึงเหยื่อฆาตกรรมรายหนึ่งของเธอ เหยื่อของเธอมีชื่อว่ามัสลันอิชดินนะคะ ซึ่งเป็นนักการเมืองไฟแรง เขาเป็นผู้สมัครเลือกตั้งท้องถิ่นในรัฐประหาร แล้วก็ได้ติดต่อขอให้เธอนั้นช่วยเหลือเรื่องการงานของเขา ซึ่งเธอก็ได้เสนอเครื่องรางไสยศาสตร์ให้แก่เขาค่ะ ซึ่งมันคือแผ่นยันนะคะ ที่ตัวโมนานั้นอ้างว่ามีเส้นผมของอดีตประธานาธิบดีอินโดนีเซียซูการโนนะคะ เครื่องรางชิ้นนี้ค่ะ โมนาบอกว่าจะช่วยให้อัสมันนั้นแคล้วคลาดแล้วก็อยู่ยงคงกระพัน โมนานั้นคิดค่าเครื่องรางดังกล่าวอยู่ที่ สองจุดห้า ลิงกิต หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สิบเก้า ล้านบาทเลยทีเดียว มัสลันตกลงที่จะรับเครื่องรางอันนี้ไปนะคะ โดยเขาเลือกที่จะจ่ายมัดจำเป็นเงินก้อนที่แบ่งจ่ายมาก่อนก้อนหนึ่ง แล้วก็จะมีโฉนดที่ดินรวมอยู่ในนั้นด้วย และสัญญากันว่าถ้าหากทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเนี่ย ก็จะจ่ายเงินที่เหลือทั้งหมดอีกครั้งภายหลังนะคะ ตามรายงานนะคะ โมนาได้วางแผนที่จะฆาตกรรมมัสลันร่วมกับคนคนหนึ่งก็คือ เอฟดินนะคะ เพราะว่าเขานั้นต้องการแก้แค้นที่ที่ดินนั้นหายไป กระบวนการนี้เริ่มต้นด้วยการล่อลวงให้มัสลันนะคะมาที่บ้านโดยอ้างการทำพิธีกรรมเสริมโชคลาภจนนำไปสู่คดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญ ระหว่างพิธีนะคะโมนาให้อัสมันนั้นนอนราบลงไปบนพื้นนะคะ แล้วก็มีการวางดอกไม้ลงบนตัวเขา จากนั้นก็บอกให้เขานั้นหลับตาก่อนที่เธอนั้นจะโปรยดอกไม้ลงบนตัวเขาโดยให้เขานึกถึงภาพต่างๆตามที่โมนานั้นได้พูด ว่าดอกไม้นั้นก็เปรียบเสมือนเงินที่ล่วงหล่นจากท้องฟ้า แต่แทนที่จะเป็นดอกไม้นะคะมันกลับกลายเป็นขวานแทนค่ะ และก็เรื่องนี้ก็กลายเป็นคดีฆาตกรรมสยองขวัญนะคะ เนื่องมาจากว่าขวานที่ล่วงหล่นลงไปนั้น มันคืออุปกรณ์ในการชำแหละชิ้นส่วน รวมไปถึงฝังร่างของเขาเอาไว้ เรื่องของการที่มัสลันหายตัวไปนะคะ มันเริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆ ประกอบกับก่อนหน้านี้นะคะ เขาได้ถอนเงินจำนวนมากจากธนาคาร ตำรวจเองเนี่ยสังเกตเห็นความผิดปกติ ก็เลยลงมือสอบสวนเรื่องราวดังกล่าว ขณะเดียวกันนะคะ โมนากับเพื่อนร่วมขบวนการหลังจากที่ได้วางแผน ฆ่าคนแล้วเรียบร้อยเนี่ย ก็กลับไปใช้ชีวิตอย่างหรูหรา ใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย มีทั้งการทำศัลยกรรมนะคะ แล้วก็มีการช้อปปิ้งอย่างมากมาย ต่อมานะคะ จูไรมี่นะคะ ลูกน้องคนสนิทของโมนาเนี่ย ก็ถูกจับในคดีค้ายาเสพติด ทางตำรวจได้เข้าไปตรวจค้นที่บ้านของเขา และก็เดชะบุญค่ะ ได้ไปพบกับหลักฐานชิ้นหนึ่งที่เชื่อมโยงไปถึงการหายตัวไปของอัสลัน ซึ่งก็ได้ทำการสอบสวนทันที หลังจากนั้นค่ะ ตำรวจก็พุ่งเป้าไปยังการสอบสวนสองสามีภรรยา ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ ตำรวจก็ได้นำการปฏิบัติการค้นหาที่บ้านของโมนา และการค้นในครั้งนั้นนะคะ ก็ไปพบชิ้นส่วนของมัสลันถูกฝังอยู่ในหลุมที่ลึกลงไปกว่า หก ฟุต นอกจากนี้ค่ะ ตำรวจยังพบสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมมากมาย ทั้งรูปปั้นเทพเจ้า เส้นผม รวมไปถึงน้ำยาต่างๆ พร้อมกับมีดพกนะคะ แล้วก็มีขวานที่ตอนนั้นเอาไว้ใช้ในการก่อเหตุ ตำรวจก็เลยมีการจับกุมตัวสองสามีภรรยาทันที ตลอดเวลาที่ถูกควบคุมตัวค่ะ โมนาไม่ได้มีท่าทีที่สลดแม้แต่น้อย เธอยังคงร่าเริง รวมไปถึงเธอแต่งหน้าทาปากแดง สวมชุดสีสดใส เดินมาพร้อมกับรอยยิ้มอันสยดสยองทุกครั้งที่ปรากฏตัวต่อสื่อ เรื่องราวเรื่องนี้นะคะ เรียกได้ว่าการกระทำของเธอนั้นส่งผลให้ผู้คนที่พบเห็นต่างไม่พอใจ แล้วก็ต่างด่าทอเธอกันไปต่างๆนานา การที่โมนานั้นนะคะ เป็นผู้ที่ลงมือวางแผนฆ่ามัสลันเนี่ยสุดท้ายแล้วค่ะ ศาลก็ตัดสินให้เขานั้นมีความผิดและก็ต้องโทษประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ พวกเขาได้พยายามยื่นอุทธรณ์เพื่อขอรับการลดโทษนะคะ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่เป็นผล เธอถูกประหารชีวิตในวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพั พันห้าร้อยสี่สิบสี่ อยู่ที่เรือนจำนะคะ เรื่องราวของเธอค่ะอย่างที่บอกว่ามันกลายมาเป็นคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญสั่นประสาท แล้วก็ถูกนำมาสร้างภาพยนตร์สยองขวัญในมาเลเซียนะคะ โดยมีชื่อว่าดูกัน ซึ่งเรื่องราวภาพยนตร์นี้สยองถึงขั้นที่ขนาดว่าภาพยนตร์ถูกแบนทันทีที่เข้าฉาย แล้วก็ถูกห้ามฉายเป็นระยะเวลานานกว่า สิบเอ็ด ปี พร้อมสั่งให้ตัดต่อใหม่อีกครั้งถ้าจะมีการนำมาออกฉายนะคะ และสุดท้ายค่ะ หนังเรื่องนี้ก็ถูกนำมาออกฉายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็กลายเป็นที่พูดถึงของผู้คนในเรื่องราวความโหด ความหลอน แล้วก็เรื่องราวสั่นประสาทของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าเรื่องราวของไสยศาสตร์มนต์ดำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีอยู่ในทุกๆประเทศนะคะ ประเทศไทยเราก็มี อย่างเช่นคดีความอย่างเณรแอร์บ้านเราเนี่ยโด่งดังมากๆ เรื่องของการทำคุณไสยก็ดีหรือการทำเสน่ห์ ซึ่งฝนติดตามข่าวเคยได้ยินมาว่าออกมาจากคุกแล้วเณรแอร์ก็ยังคงประกอบอาชีพเดิมๆ นั่นก็คือหลอกผู้คนนะคะ ด้วยการทำเสน่ห์ แล้วก็มีหญิงสาวที่ตกเป็นเหยื่อเหมือนเฉกเช่นเดิมเลยนะคะ สุดท้ายอยากจะฝากกันไว้สักนิดนึงค่ะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่นอกเหนือไปกว่าวิทยาศาสตร์หรอก เพราะว่าถ้าเราจิตใจเข้มแข็งเราเชื่อในบาปบุญคุณโทษ การทำดี การทำอะไรแล้วมันส่งผลตามของการกระทำเนี่ย ฝนเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเราจะดำเนินชีวิตได้อยู่บนทำลองของธรรมที่ดีนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ตกเป็นเหยื่อไม่ตกเป็นผู้ถูกกระทำแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวแม่มดแห่งมาเลที่นำมาฝากกันใน สิบ นาทีคดีดังในวันนี้นะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการ สิบ นาทีคดีดังแล้ว กลับมาพบเจอกันได้ใหม่กับฝนวลาสินีสิงห์สุวรรณใน episode หน้า วันนี้ต้องลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ